พื้นไม้เทียม อาร์ ทู เอส พี ซี Flooring
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ
จ้ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆนะและก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ
ขอขอบคุณพื้นไม้เทียม เอ อาร์ ทู เอส พี ซี Flooring ค่ะ
เป็นเกรดพรีเมียม virgin ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมติดที่อ้าปากค้างสตูดิโอเขาเป็นวัสดุไม้เทียมที่แข็งแรง
อ๋อ
แล้วสวยด้วยนะ
มากๆและมีการเคลือบ
อืม
layer หลายชั้นครับทน้น้ำทนรอยขีดข่วน
โอ ค่ะ อ่า
หมดปัญหาเรื่องปลวกแน่นอน
และ ถูกต้องพอติดตั้งเชื่อไหมครับใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวัน
เฮ้ย เร็วมาก
เนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ฟังดีๆมาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
อืม
คุณจะได้ส่วนลดราคาพิเศษด้วย
เลิศตรงนี้
อุ๊ย
อ่าฮะเพราะฉะนั้นจัดเลยจ้า
โทรเล ย ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยครับใครอยากจะทำวิดีโอคอนเทนต์สายคอนเทนต์หรือจะเป็นสายท่องเที่ยวก็ได้ตอนนี้ผมกำลังทำท่องเที่ยวอยู่นะเอาง่ายๆว่าเวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากจะทำเก็บกลับมาเนาะ
อ่า ค่ะ อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าเออบางทีอยากจะมีบางคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะทำสายท่องเที่ยวบ้าง
ค่ะ
เรามี production นะครับเรามีทีมครีเอทีฟเรามีทีมตัดต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะทำวิดีโอแบบนี้
อืม ค่ะ
ก็ติดต่ออาปากค้างสตูดิโอได้รวมทั้งวิดีโอ
อ่า
presentation ของโรงงานอุตสาหกรรมของคุณก็ได้หรือจะเป็นสินค้าต่างๆเราก็สามารถทำได้
พรีเซนต์องค์กรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
โทรเลยจ้า
ค่ะ
รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในโอกาสทอดประป่าเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมถวายแด่วัดสามบัณฑิตอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปในวันอังคารที่สามเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีขอขมาถอนคำพูดถอนคำสัญญาถอนคำสาบานถอนคำบนบานศาลกล่าวถอนคำสาปแช่งและถอนคำปรามาสทั้งปวงพร้อมร่วมพิธีอาบน้ำมนต์มงคลสูตรและธรณีสารเพื่อชำระล้างเสนียดจันไรล้างอาถรรพ์ขับไล่สิ่งอัปมงคลเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตให้พบแต่ความสงบร่มเย็นและความเจริญในธรรม สวัสดีครับ เขาตอบลุงกั้งไหม สวัสดีครับขออนุญาตคุยด้วยครับ ไม่ตอบ เขาเงียบมา ตั้งแต่ผมมาแล้วใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านี้ เขาคุยกับลุงกั้งตลอด
ไม่คุยผมไม่ผมผมไม่คุยผมไม่คุยกับเขาแต่ว่าเขาจะบางทีเขาก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขา
ไม่คุยมากี่วันแล้ว
เขาอยากจะให้เราพูดแต่เราไม่พูด
อ่าเขาเขาสื่อสารกับลุงลุงกั้งฝั่งเดียวมาตลอดถูกไหม แต่ลุงกั้งไม่สื่อสารด้วย
บางทีก็ไม่ครับ
และวันนี้เขาสื่อสารกับลุงกั้งบ้างยัง
ก็เมื่อเมื่อคุณทำกันข้างล่างนะ
อืม
กำลังพูดกันอยู่นะ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า ให้หยุด
ให้หยุด
ให้ให้คุณนะหยุดกัน
อืม
สักพักหนึ่ง เขาก็บอกกับผมว่า เขาอยากเขาจะพูด
อืม
และตอนนี้เขาไม่พูดอีกแล้ว
อ่ะมาผมให้คุณพูดแล้วคุณ จะเรียกเขาว่าอะไรดีคุณเจ้ากรรมของลุงกั้ง
เออ
คุณเจ้ากรรมของลุงกั้งคือผมของี้แล้วกันเป็นวิทยาทาน ไหนลองสื่อสารบางสิ่งบางอย่างให้ให้คนหน่อย ให้คนรู้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือบางทีคุณอาจจะได้บุญไปจากการสื่อสารมาและให้คนกลัวบาปก็ได้
อันนี้เขาบอกผมมานานแล้ว
ว่า
ว่าผมฆ่าเขา
โดยการใช้ดาบฟันใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ คืออันนี้คือภาพที่หนูเห็น
คุณเห็นอะไร
เห็นเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นลุงกั้งนี่แหละ อารมณ์เหมือนแต่งตัวเหมือนเพชฌฆาตหรือแต่งตัวเหมือนทหารอะไรสักอย่างแล้วก็ดาบฟัน
อืม
ฟันคนที่อยู่ที่พื้นอะที่ไม่มีทางสู้อะ
อืมฮึ
อืมหนูเห็นแบบนั้น
อืม แต่เขาสื่อสารกับคุณเขาไม่ยอมสื่อสารกับลุงกั้งเหรอตอนนี้
อาจจะเป็นเซนส์ที่หนูเห็นเองก็ได้นะพี่เจ
อ่าอ่าอ่าเข้าเข้าไปเห็น
เขาไปเห็นของเขาใช่
ของเขาอ่าฮะแต่เขาไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด
และแล้วเราก็ได้คำตอบแรกแล้วครับวิญญาณผู้ชายตนนี้คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณลุงกั้ง ที่น่าหนักใจคือความแค้นของวิญญาณตนนี้ดูจะไม่สามารถอโหสิกรรมกันได้ง่ายๆครับ เรากำลังจะขึ้นไปต่อชั้นสามนะครับขออนุญาตนะ
ได้ยินเสียงหัวเราะ
อุ้ยหัวเราะของใคร
ไม่รู้แต่เป็นผู้หญิง ท้าทายด้วยนะ ให้ขึ้นมาเลย แต่ห้องนี้ก็มีแต่พระนะพี่เจ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรไม่ดีนะ แต่ทำไมได้ยินเสียงหัวเราะ ดังออกมาจากแถวแถวเนี้ย สักห้องหนึ่ง
ห้องใดห้องหนึ่ง
ใช่ใช่
คุณเปิดเลย
ขออนุญาตห้องนี้ก่อนนะสงสัยห้องนี้
ไปเลย
อันนั้นเป็นห้องห้องพระที่ผมหลวงพี่ท่านพักพักผ่อนอยู่ครับ
รู้สึกถึงพลังงานผู้หญิงที่นั่งซุกตัวอยู่แถวบริเวณนี้
อือฮึ
แล้วก็เหมือนร้องไห้กอดเข่า ภาพที่เห็นนะ
ร้องไห้กอดเข่าอ่าฮะ
ภาพที่เห็นเข้ามาในเซนนะ แต่ไม่แน่ใจว่า อะไรยังไง
คุณว่าผู้หญิงคนเนี้ย กับผู้หญิงคนที่อยู่บ้านนู้นน่ะ
คนเดียวกัน
คนเดียวกันไหม
หนูว่าคนเดียวกัน หนูรู้สึก หนูว่ากลิ่นเขาอะคนเดียวกัน
อือฮึ
รู้สึกถึงกลิ่นเขา รู้สึกถึงสสาบ ของเขาอะ
คราวนี้มี เรื่องเรื่องหนึ่งเนาะที่บอกว่า
ค่ะ
มีคนเนี่ย เห็นผู้หญิง หรือเห็น ที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ยอยู่บริเวณบ้านหลังโน้น ซึ่ง เขาบอกว่ามาจากต้นไม้ต้นนี้ครับ ใช่ผู้หญิงคนนี้ไหม
หนูว่าใช่
นั่นคือต้นไทรค่ะ
นี่คือต้นไทร ทางด้านวิญญาณผู้หญิงที่คุณส้มบอกว่าเป็นของก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดถึงได้ไปสถิตอยู่กับต้นไทรได้เอาเป็นว่าวิธีแก้ไขที่เธอสื่อสารได้ทางครอบครัวลุงกั้งต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างให้ต้นไทรต้นนี้หายไปครับ และอีกด้านหนึ่งหลังจากที่เรากำลังเตรียมทำพิธีแก้ไข วิญญาณผู้ชายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็สื่อสารผ่านลุงกั้งเพื่อบอกความต้องการของเขา
มีบางอย่างที่เขาพูดอยากอยากจะให้อยากได้แต่ ผมผม
บอกผมหน่อยบอกผมได้ไหมครับ ลุงกั้งเขาจะได้ไปทำให้
เขาอยากจะคุยกับคุณส้มคุณส้มแล้วครับตอนนี้
คุณส้ม
อยากคุยกับหนูเหรอคะ
ครับเขาคุยกับเขาได้เลยครับเขาว่างั้น
หนูเห็นว่านะ เขาขอให้ลุงกั้งบวชและธุดงค์ หนูเห็นแบบนั้น
ก็ลุงกั้งเคยบวชมาแล้วอ่ะ
เขาขอ
แล้ว ทุกวันนี้ลุงกั้งก็ ก็อยู่วัดตลอด
อยู่แล้วก็กลับไปอยู่บ้านบ้างแล้วก็มานี่บ้างครับ
อือฮึ ตอนนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่ เราทำกันอยู่ตอนนี้ ลุงกั้งมีอาการป่วยด้วย
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง มันพอจะทำบางสิ่งบางอย่างให้ทุเลาลงได้ไหม
ถ้าจะช่วยให้เขาพ้นจากอบายภูมิอะค่ะ ช่วยเขานะคะให้พ้นจากอบายภูมิคือลุงกั้งต้องเป็นพระภิกษุอย่างเดียว ที่เขาสื่อกับหนูนะ
อืม
อาจจะไม่ต้องธุดงค์ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเอาให้ลุงกั้งหายป่วยด้วยอะ
ครับ
คำว่าหายป่วยนี้หนูไม่รู้ว่าโรคอะไรบ้างนะ
อืม
แต่ เขาอยากให้ลุงกั้งออกธุดงค์บ้างไม่ได้ธุดงค์แบบจนตัวตายนะคะแต่เป็นการธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆหรือเปลี่ยนสถานที่จำวัด
ตอนนี้เหมือนเขาต้องการเขาต้องการบุญนะฟังฟังประมาณนี้คุณแม่ถูกไหม
ใช่
เขาต้องการบุญบุญหนึ่งแต่บุญเนี้ย เขามีการจำกัดสิ่งที่เขาอยากจะให้ลุงกั้งทำ นั่นก็คือเขาอยากให้ลุงกั้งเนี่ย บวช และ ปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ เพื่อส่งไปที่ตัวเขาได้ชัดเจนขึ้น
อืม
จริงๆเขาไม่ได้จะไปไหนเลยนะคะ ต่อให้บวชเขาก็จะยังอยู่
อือฮึ
อันนี้เขาชัดเจนมากว่าต่อให้ลุงกั้งบวชเขาก็จะยังอยู่ในมโนสำนึกของลุงกั้งอย่างนี้แหละ
อืม
แต่อยู่กันแบบสอดคล้องล้อกันไป
อือฮึ
โดยที่คุณโดยที่ลุงกั้งเนี่ยได้ทำบุญไปด้วย
ครับ
ไม่ใช่แค่เจริญภาวนาทางธรรมเนี่ยอย่างเดียว
ผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับ บ้านที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
รวมทั้งที่ตรงนู้นน่ะ แม่กำลังจะยกให้วัด
อืม
อืม
บุญนี้หรือเปล่าพี่เจที่ทำให้เราได้มา
ก็เป็นไปได้
อืม
ผมกำลังจะบอกสิ่งที่อยู่กับ ลุงกั้งแล้วกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นบุญใหญ่ที่ผมเชื่อว่าคุณสามารถอนุโมทนาสาธุ และทำให้คุณอาจจะหลุดจากสิ่งสิ่งนี้ ไปได้เลยนะ
มันอยู่อย่างเงี้ยมันทรมานเนาะ
ผมบวชเป็นสามเณรพอได้ไหมครับผม
ได้
สุขสุขภาพร่างกายมันมันสู้กับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ไหว
จริงๆอยู่ในผ้าเหลือง
อยู่ในผ้าเหลืองก็พอค่ะ
ก็ได้เป็นเณรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ใช่
เพราะว่าอนาคตเนาะ อ่าอย่างที่พี่เจบอกว่าตรงที่แปลงนี้นะฮะต่อไปจะเป็นที่ของวัด
ครับ ตอนนี้ทำไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะคุณแม่
อ่า
เหลือแค่
เนี่ยบุญบุญใหญ่เลย
เหลือแค่อีกนิดเดียวก็สำเร็จแหละ
อืม
เขาสื่อสารมาอีกนิดนึงค่ะว่าอันนี้คือการเจรจาครั้งสุดท้าย
ว่า
ที่เขาจะสื่อสารว่าเขาต้องการสิ่งใด เหมือนเป็นการต่อรองครั้งสุดท้ายที่เขาจะต่อรองกับลุงกั้งที่เขาอนุญาตให้ลุงกั้งต่อรองกับเขาเอางี้ละกัน
อืม
เพราะเขาเองเขาก็อยู่อย่างนี้จริงๆเขาก็อยู่แบบได้บุญก็ได้ได้ เอ่อเอาคืนก็ได้
อืม
เขาไม่แต่ได้ก็ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องสื่อสารก็ได้ในความรู้สึกเขา
อืม จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องต่อรอง
ใช่จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องต่อรองหรือให้โอกาสเราในการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปลดล็อกเขา
ครับ อืม
แต่เนี่ยเขาพยายาม
อืม
ที่จะให้โอกาส
อืม
เราได้แก้ไขแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าสิ่งสิ่งนี้ ผู้ชายคนนี้เจ้ากรรมแน่นอน
ค่ะ เจ้ากรรมแน่นอนค่ะล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ของที่จะต้องให้รายการมานั่งแก้แต่เราแค่สื่อสารว่าเขาต้องการอะไร
ไม่ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังแรงที่หมด
อืม
มีอะไรอีก
แล้วก็เรื่องของสุขภาพปอดแล้วก็เกี่ยวกับหัวใจตามมาค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ อ่ะ อันนี้ลุงกั้งลอง
ความดันด้วย
พิจารณาดูนะ เราได้ทราบความต้องการของวิญญาณผู้ชายแล้วครับ ทีนี้ก็เป็นทางด้านวิญญาณผู้หญิงที่ต้นไทรที่เราพิจารณาแล้วว่าไม่น่าคุยกันรู้เรื่อง
โอ้พี่เจ มันคือห้องเขาเลยพี่เขาเกาะอยู่ข้างบนหลังคาค่ะ
คุยเลย คุยเลย คุยเลย
เฮ้ยเอาอะไร เขากรี๊ดใส่ว่ะ มาทำไมเนี่ย เขาถามหนูว่าขึ้นมาบนบ้านต้องการอะไรจากเขา
ไปทำให้เขาแย่เปล่า
ทำให้เขาแย่หรือเปล่าทำให้การเงินเขาแย่ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาแค่ทำให้คนอยู่ไม่ได้ค่ะ
อ้าวให้เขาอยู่ไม่ได้ได้ไงล่ะ จะยึดบ้านเขาไง
จะยึดบ้านเหรอ มึงเอาอะไร มึงจะเอาอะไร จะเอาที่นี่ใช่ไหม สิ่งที่เขาตอบมาคือเสียงกรี๊ดอะพี่เจเหมือนเขาแบบกรี๊ดเพื่อไล่หนูอะ
ลักษณะที่เห็นเป็นไงครับตอนนี้
เป็นผู้หญิงผมยาวหัวฟูฟูกระเซิงกระเซิงแล้วก็ใส่ชุดไทยค่ะ
อืม
เกาะอยู่กับ กับ กำแพงกับเพดานพี่กรี๊ดใส่หนู
อืม
แล้วก็เหมือนตาเขามันขาวๆแบบน้ำข้าวนิดนึงอะ
อืม
เออหนูแค่รู้สึกว่าเขาต้องการทำให้บ้านหลังเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ถูกครอบครองโดยเขา แล้วก็เออเหมือนจะยึดอะ
จะยึดเขานั่นแหละ อ่า
แล้วก็ต้องการให้บ้านแถวเนี้ยอยู่ไม่ได้
อืม
เหมือนกับคนที่อยู่ในบริเวณเนี้ยอยู่ไม่ได้
อืมฮึ
เป็นอาณาบริเวณของเขาไปเลยอะค่ะ
อืม
เคยเคยจะให้ อะไรอะไปแจ้งกับกทมว่าให้มาตัดต้นไม้ต้นนี้
แม่จะให้ตัดต้นไม้
อย่าอย่าได้แต่คิด
อืม
คิดสมมติว่าคิดเย็นวันเนี้ย
ครับ
บอกว่ารุ่งขึ้นจะไป
อืม
รุ่งเช้าขึ้นมาเดินไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ยอมให้ตัดอันนี้เขาจะยึดเหรอส้ม
ใช่พี่เจมันแบบ มันต้องการพลังงานโดยเฉพาะชั้นบนตรงเนี้ยเป็นของของมันไปแล้ว
เหมือนศาลมันนะ
เออเหมือนศาลมันไปแล้วอะที่หนูบอกตอนแรกว่าเป็นผู้หญิงชุดไทยมาจากไม้มากับไม้แล้วอยู่ในเรือนไทยหรืออยู่ในบ้านไม้อะ
นี่แหละผมจำได้ที่คุณพูดผมเลยนึกถึงตรงนี้ไง
ใช่
ตอนนี้เขาสื่อสารมาอีกนะระหว่างที่เราพักรออาจารย์โอทำพิธีกับ
ค่ะ
นู้นเขาบอกว่าอะไรนะ ลุง
อ๋อก็ ให้บวช บวช
ให้บวชสรุปให้เราบวชจริงๆตลอดชีวิต
ตลอด ตลอดชีวิต ครับ
อันนี้ก็คือเขาเขาเขาก็ยื่นความต้องการเขาอ่ะ
เขาขออะ ใช่เขาก็ยืนยันความต้องการเขาเพราะว่าคุณลุงไม่เชื่อไม่ได้ไม่เชื่อหรอกแต่คุณลุงยังไม่มั่นใจว่าที่หนูสื่อไปอะจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ไม่
อืม
ลุงมันไม่เข้าใจว่า มันเป็น the end ของเขาไหมเป็นเป็น
เป็น the end ของเขาค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการแบบสูงสุดของเขาเลยค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาหนูเชื่อว่า
อืม
เขา ผีมันก็มีความกล้าความกลัวเนาะเขาอาจจะไม่กล้าเสนอข้อมูลนี้ให้กับคุณลุงเพราะเขาไม่เชื่อว่าเขาจะได้รับมัน
เจ็ดดอกนะ เอา อืมฮึ
มันยังไม่มีคนมาช่วยยืนยัน
อืมฮึอืม
มันยังไม่มีคนมาช่วยการันตี
ซึ่ง คุณลุงกำลังหา วิธีการที่เอา ผมกำลังบอกนี้นะเป็นวิทยาทานแล้วกันนะ ทุกคนพยายามจะหาวิธีการ เอาเปรียบสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ ด้วย การที่บอกว่า ด้วยการที่บอกว่าจะหาข้ออ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการทำ ทั้งๆที่เรื่องนี้ มันควรจะตรงไปตรงมา กับสิ่งที่เราควรจะต้องทำ คราวนี้ข้อข้อนี้
เขาไม่เอาครับ
เขาไม่เอาไงคุณลุง
เพราะ เขาบอกเดี๋ยวนี้เลย
ถูกต้อง ยังไงเขาก็ไม่เอาเพราะเรากำลังหาข้ออ้างเพื่อความ
ทริกกี้อ่ะ
ที่ เออที่เราจะได้เปรียบอ่ะ
อืม เรากำลัง อืม
เขาว่าไงครับคุณลุง
เขายืนยันว่า
เขาจะให้ลุงบวช
อย่างเดียวตลอดชีวิต
ใช่นั่นแหละค่ะหนูถึงบอกว่ามันคือ the end ของเขา
ใช่
มันเป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว
มันคือมันคือใช่มันคือโอกาสสุดท้ายที่เขาหยิบยื่นให้เราเหมือนกัน
เป็นคำตอบสุดท้ายลุง อืมตอนเนี้ยที่คุณลุงกำลังต่อรองเรื่องนี้อยู่เนี่ย ผมคุยเรื่องนี้กับ หลวงลุงสิงห์ หลวงลุงบอกว่า อยากฟังไหมฮะ
ขอบขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะให้คุณลุงฟัง ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณลุงอยู่ได้ตอนเนี้ย ลุงอยู่ได้เพราะบุญคุณแม่ บุญที่ทำทั้งหมดนะ
โอเค
ชะตาชะตาของคุณลุงขาดไปแล้วกราบนมัสการครับหลวงลุง
อ่าเจริญพร
หลวงลุงตอนนี้ออกอากาศอยู่นะครับตอนนี้ถ่ายรายการอยู่
แล้วก็ก็ขอเจริญพรอันนี้ก็ ต้องต้องขอทำความเข้าใจ อีกครั้งหนึ่ง เอ่อเมื่อกี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยคำว่าชะตาขาด
ครับ
ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน คำว่าชะตาขาดเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงคำว่าดวงนะและเราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคำว่ากรรม
อืม
อ่ายกตัวอย่างเช่นเอาถ้าเป็นสัตว์กันละกันสมมติว่ามันชื่อปลาทูอย่างเงี้ย
ครับ
จากนี้ไปลูกมันออกมาทั้งหมดมันชื่อปลาทูอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกันหมด
ก็จะเป็นปลาทูอยู่นั่นแหละ
อ่าก็ปลาทูแล้วมันก็เหมือนกันหมดเลยอันนี้มันเกี่ยวกับชื่อเอ้าถ้ามันชื่อต้นกล้วย มันแตกหน่อไปมันก็เป็นต้นกล้วยทีนี้ถ้าตัวอักษรชื่อของ ของคนคนนี้
ทิตินัน
เป็นอย่างนี้อ่าเป็นอย่างนี้
พิธินันครับ
อ่ามันหมายถึงว่า ชื่อเนี้ยถ้าเอาไปใส่ตามตำราครูบาอาจารย์โปรแกรมต่างๆของครูทุกคนเลย ถ้าใช้ระบบตัวเลข เขาเกิดปีสองห้าศูนย์สี่ รหัสชื่อเขาสี่สิบสี่เพราะนั้นเมื่อเอา ตัวเลขมาผสม รวมกับตัวนามสกุลเขาชื่อเขาสี่สิบสี่ มันหมายความว่าถ้าเราคำนวณ ตามชื่อนี้หมายความว่าชื่อนี้เป็นศูนย์ ถ้าตามภาษาหมอดูหมอเดาเขาจะเรียกว่าชะตาขาดสองห้าศูนย์สี่เล็งไปเลย ตับไตกระดูกสันหลัง เม็ดเลือดขาว จากนั้นก็ลุกลามขึ้นปอดหัวใจเราจะไปเรื่องลึกลับบ้าง
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยรหัสสี่สิบสี่เขาเรียกว่าพวกนี้อยู่ในความมืดสี่สิบสี่แปลว่ามืดความมืดมีอะไรอยู่ถ้าชื่อแบบนี้เขาเรียกว่าผีลุมถึงเลยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันจะพ้นไม่ได้ไง
ครับ
ก็ก็ในเมื่อมันอยู่เยอะมากเอาละที่เจที่เจสื่อได้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันจะไหวไหมล่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
มันมันอยู่กันเยอะมาก
ครับ
เอาละถ้าเกิดถึงเขาถึงขนาดจะบวชแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ก็จะทำให้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่นะ
ครับ
อันนี้ก็จะพ้นจากไอ้กลุ่มเนี้ยไปได้แต่ทีนี้ถ้าเขาไปอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ ตอนนี้ครับหลวงลุง
อืม
เอ่อ ทาง ทางคุณแม่เนี่ยกับทางคุณลุงเนี่ย เขาเนี่ย เอ่อ มีการมอบที่ให้กับวัดไปหลายๆที่และ หลายๆวัดและ รวมทั้งบ้านหลังนี้กับบ้านเช่าทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยกำลังทำเรื่องให้กับวัดได้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือวัดเนี่ยแค่เซ็นกลับมาก็จบแล้ว ตอนนี้คือบุญเนี่ยคือบุญ
เอา
บุญใหญ่สุดท้ายที่คิดว่าจะทำ แต่ยังมีที่อีกใช่ไหมคุณแม่ ยังมีที่อีก เพราะว่าเขาไม่มี ไม่มีลูกไม่มีหลาน เขาก็ยกที่ทั้งหมดตอนนี้กำลังจะให้วัดทั้งหมดเลย
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการทำซ้ำ
ครับ
เธอถามคนที่ชื่ออะไรพี่อะไรพี่ที่นันดูได้
พี่ที่นัน
ใช่ด้วยที่เขารอดมาจนถึงที่เขายืนได้ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษของเขาเองเคยทำแบบเนี้ยบริจาคที่ดินสุขศาลาสร้างพระพุทธรูปไว้นี่แหละเขาถึงรอดมาจนทุกวันนี้ไง
เขาก็สร้างเองสร้างพระพุทธรูปเอง
เขาเคยทำไว้แล้วตระกูลนี้เคยทำไว้แล้ว
สร้างเองด้วย คุณตา คุณตาทำอะไรครับ
คือคือ
คุณตาบวชตั้ง
คุณตาบวช
บวชแล้วก็
ถูกต้อง
มรณภาพในพระเหลือง
มรณภาพในพระเหลืองเลย
อ่า
อ่าแล้วก็สร้างโบสถ์สร้างอะไรมากัน
ถูกต้องเพราะ
ก็ไม่
เยอะ
เหตุการณ์ซ้ำเพราะว่าตระกูลเนี้ยเขาเคยทำอย่างนี้มาจึงเป็นเหตุให้เด็กคนนี้รอดมาในช่วงปีห้าเก้า
อือหือ
ถึงหกสองไง
ครับ
ครั้งนั้นเนี่ยจะไปอยู่แล้วถามเขาได้เลยหมอเจาะเลือดเนี่ยแขนเขียวหมดแล้วช่วงห้าเก้าขึ้นมาสองห้าห้าเก้าขึ้นมาเนี่ยหนักมาก
ห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้า เป็นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
ก็เป็นที่สกลนคร
เจาะเจาะเลือดแขนเขียวหมดเลย
อยู่นครอยู่สกลนคร
ครับ
เจาะเลือดแขนเขียวแล้วนอนคางแล้ว
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วเริ่มจะเริ่มจะหลุดออกจากร่างกายแล้วหมายถึงจิตแต่เผอิญเนี่ยตระกูลเขาเนี่ยเคยทำอย่างเงี้ยมาแล้ว
โอ้ นี่ไปทำจริงๆ
จึงทำให้ จึงทำให้บุญเนี่ย
ทำบุญจริงๆ โอ้สาธุด้วย ครับ
จึงทำให้บุญเนี่ยขวางเขาไว้
เขาถึงรอดมาถึงตอนนี้ไง
บุญอันนี้ช่วยเขามาครั้งแล้วถูกต้องนี่เป็นบุญของตระกูล
อ่า ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เขามีผีลุมทึงเขาจริงๆอ่ะแหละ ถูกไหมครับ หลวงลุง
อืมใช่ถูกต้อง
แล้วก็ บ้านชัยภูมิก็มีส่วนด้วย รวมทั้งเรื่องราวของเจ้ากรรมนายเวรที่ก็ต้องการจะทวงบางสิ่งบางอย่าง แต่มันไม่ได้มีแค่เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น มันยังมีผีผู้หญิงอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องไปจัดการมัน
อืม
ประมาณนี้ใช่ไหมครับหลวงลุง
<laughs> ก็ประมาณนั้น <laughs> เขามีกรรมกัน
อ๋อแต่ถ้าเขาบวชก็ยังช่วยพอทุเลาในส่วนหนึ่งได้ใช่ไหมครับ
เจ เจต้องเข้าใจนิดนึงนะ
ครับ ครับ
วันเนี้ยคนบวชเนี่ยก็เท่ากับเปลี่ยนชื่อนะเจ
อืมอืมอืมชื่อนี้คือเสียด้วยทิพิธินัน
ทำให้ลุงเป็น โอ้โห
ครับผม
ใช่ทีนี้ทีนี้สมมติว่าถ้าเขาตั้งใจบวชก็ฝากให้เขาได้ปฏิบัติอย่าลืมบิณฑบาตกวาดลานวัด ทำวัดเช้าวัดเย็นให้ถ้วน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาสนใจที่จะออกจากพิธินันซะเลยมันก็จะดีเหมือนกัน
เปลี่ยนเป็นอะไรดีครับถ้าจะเปลี่ยนจริงๆ
เห็นไหม เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ลุงต้องขอคำนวณก่อน
<laughs> โอเคโอเคได้ครับ
<laughs> ต้องขอคำนวณก่อน
ได้ครับถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะโทรไปถามหลวงลุงอีกทีหนึ่งนะครับหลวงลุง
เอาเป็นว่าถ้าจะทำถ้าจะบวชอะไรก็รีบๆนะเจเข้าใจนะ
ครับ รีบๆนะครับถ้าจะทำอะไรณเวลานี้ครับกราบนมัสการครับหลวงลุง อันนี้หลวงลุงสิงห์นะครับแห่งวัดสามบัณฑิตนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่าสิ่งที่หลวงลุงสิงห์พูดมาณเวลานี้เนี่ย คล้ายๆกับดวงวิญญาณที่สื่อสาร คล้ายๆกับสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ณเวลานี้เพราะฉะนั้นหลายคนหลายสิ่งหลายเวกำลังยืนยันสิ่งสิ่งเดียวกันอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ที่ลุงกั้งจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงเพราะว่านี่มันน่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแหละเขาต้องการคำตอบห้าบวกห้าเป็นสิบ เขาไม่ต้องการคำตอบหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ แปดบวกสองเป็นสิบ เจ็ดบวกสามเป็นสิบเขาไม่ต้องการวิธีนี้เขาต้องการแค่ห้าบวกห้าเท่านั้นแล้วคำตอบคือสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลาเนี้ยลุงกั้งต้อง ไปตามจุดที่เขาอยากได้ เราไม่ได้ทำตามสิ่งที่ผีอยากได้นะแต่นี่คือใช้ว่าเจ้ากรรมนายเวรนะอันเนี้ยอยู่ที่ลุงกั้งแล้วว่าลุงกั้งจะหลุดเรื่องนี้ไหมผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ยถ้าลุงกั้ง กำลังตีอยู่ในหัวฉันไม่อยากทำฉันทำอย่างนี้ได้ไหมฉันไม่อยากทำฉันทำอย่างนู้นได้ไหมลุงกั้งบอกว่าเขาทำให้ฉันเนี่ยนึกแบบนี้หรือคิดแบบนี้นั่นคือ ก็ถูกเพราะเขาไม่อยากให้ลุงกั้งทำสำเร็จ แต่ลุงกั้งต้องสู้มันให้ได้ลุงกั้งต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เพราะนั้นตัดทุกประเด็นทิ้งไปให้หมดบุญทำเหมือนเดิมไม่ต้องไปหวังผลว่าจะไปส่งให้เขาอีกแล้ว เขาต้องการแค่นี้สิ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โอเนี่ยต้องจัดการกับผู้หญิงคนนี้
ก็เดี๋ยวไป ตึงเอาไว้อันนี้ไว้แต่ก็ไม่ได้ตลอดไปนะ
ครับ อือฮึ
อ่ะก็ต้องบอกก่อน
เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องถูก
ใช่
เอาออกซะ
ต้องเอาออก
ซึ่งผมก็มองดีนะแม่ต้นไม้เนี่ยถ้ามันมีโครงสร้างขนาดใหญ่อยู่ใกล้บ้านเราขนาดเนี้ยมีโอกาสที่บ้านเราจะพังได้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
พังไปหมดแล้วไง
พังไปหมดแล้วด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดี เคลียร์ทิ้งซะ
ใช่
เนาะเพราะว่าเหมือนเดี๋ยวมันจะหล่นมาใส่บ้านซะ
ใยเขาเรียกอะไรรากเขา
ลงมาแล้ว
ลงมาอยู่ในห้องหมดแล้วเส้นผมเขาก็มาหมดแล้วเขาก็จะยึดบ้านแล้วแหละ
อืม อืม
อืม
นั่นแหละฮะ
ช่วงน่ากลัวเนาะผู้หญิงเข้ามายึดบ้านอือหือและเป็นผู้หญิงที่แบบมันเปรียบเสมือนต้นไม้อะ
กรี๊ดด้วยอ่ะ
กรี๊ดด้วยคือมึงจะทำยังไงมึงอย่ามาเอาไปนี่คือศาลเจ้าของกูนี่คือศาลของกู
อืม เออ
ตรงนี้ผมว่าน่าจะ เคลียร์แต่ละตัวทั้งหมดเนาะเพราะว่าผีทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โอไล่ไล่เคลียร์ให้หมดเลยที่อยู่ณเวลานี้ก่อนส่วนผู้หญิงคนนั้นอย่างที่บอกเนาะตรึงได้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะจัดการได้ถ้าเราไม่เอาต้นไม้ออกส่วนตัวลุงกั้ง ลองไปเคลียร์ในสิ่งที่เราบอกแล้วกันผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมาป่วนลุงกั้งอีก ให้ลุงกั้งไม่ตัดสินใจทำอย่างที่เราบอกอ่ะลุงกั้ง สู้ใหม่เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเราเองเนาะลุงกั้งเนาะผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสู้เพื่อคนอื่นด้วยที่อยู่ร่วมกับเรา
เนี่ยหลวงพี่ท่านก็ห่วงมากถ้าไม่งั้นท่านก็กลับวัดท่านไปแล้วท่านบอกท่านห่วงเพื่อนท่าน
อือฮึ ครับ
บอกเราสองคนนี่เสียสละกันมากเลยนะโยมแม่
ครับ
ท่านก็ว่างั้น
อือฮึ อ่ะเชื่อว่าลุงกั้งจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะครับเป็นกำลัง
ผ่านไปได้ ค่ะ
คือแต่เขาเขาตัดสินใจนี่มันทั้งแฟนเขาด้วยทั้งอะไรนะฮะ
ใจให้แล้วกัน ครับ อือฮึ
แล้วก็บ้านด้วย
ครับผม
มันมันมันดีไปหมด
อือฮึเดี๋ยวยังไงเราตามเรื่องนี้ต่อแล้วกันนะว่าลุงกั้งตัดสินใจยังไงนะแต่ถ้าลุงกั้งจะบวชบอกผมนะ
เดี๋ยวหนูไปด้วยเดี๋ยวหนูไปร่วมบุญ
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวยังไงวันนี้อ่ะฝากหน่อยคุณ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะ ได้รับการสื่อสารจากเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเราก็ทุกคนก็มีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตากันอยู่แล้วนะคะรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องการอะไรหรือเรารู้ว่าเราเคยไปทำอะไรกับใครไว้ยังไงซะก็ต้องชดใช้และยังไงซะถ้าเขาให้แนวทางมาแล้วก็ลองเลือกแนวทางนั้นดูนะคะ
อ่าคนเรามีกรรมมาแต่กำเนิดเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันเราคนเราหนีกรรมไม่พ้นหรอกครับ มันยังไงก็ต้องชดใช้อ่าแต่การที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะทำยังไงอ่าให้มันเบาบางแล้วมันดีที่สุดเนาะไม่ใช่ไปเติมหรือไปเพิ่มกรรมต่องั้นถ้าเรารู้แล้วเราคิดได้แล้วเรามีสติแล้วนะเราก็หมั่นทำบุญซะ
โอเคอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณน้ำหอมปรับธาตุ Harmonia Scent ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ เอส ดี วัน Thailand ค่ะ
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่าอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่พี่โอไปจัดการ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ